สวัสดีครับท่านผู้ชม มองแห้งบ่ได้ พ่อหมูสิพ่อว่า บ่ายเจ้าทีครับขอ จุดธูปของไอ้ไข่เนาะมื้อนี้เนาะอ่า
ธูปไอ้ไข่ที่อ่าทาง
อ่า
ทางเกาะเจ้าแม่นาคีเพิ่นให้แม่หมูมาเนาะค่ะเนาะเพิ่นแนะนำแม่หมูว่าให้ขอเพิ่น ในมื้อวันพระเช้าวันพระ เพิ่นให้แม่หมูมาสองดอกค่ะให้ให้ให้ธูปไอ้ไข่มาสองดอกธูปเสี่ยงทายเนาะค่ะเนาะ เพิ่นแนะนำแม่หมูว่าให้แม่หมูจุด ขออธิษฐานขอในเช้า วันพระเนาะค่ะเนาะมื้อนี้แม่หมูกับพ่อหมูก็ได้พากันมาทำพิธี จุดธูปขอนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
อันนี้สิ มีสองดอกเนาะ สิเฮ็ดให้เบิ่งอีกหนึ่ง จะเป็นล่างกับบนนะครับท่านผู้ชมคือบ่ให้ซื้อหลายครับถ้ามันออกมาเห็นหยังก็ได้คือเป็นธูปเสี่ยงทายเสี่ยงโชคใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับพอหมูสิจุดให้เบิ่งนะครับมื้อเนาะเช้าของวันพระวันนี้วันฤกษ์เปิดชัยวันดีอ่าเป็นสีแก่มงคลแก่ร้านแก่อ่า เอฟ ซี พ่อหมูทุกคนนะครับเด้อสาธุ พ่อหมูก็บ่เห็นหูบ่ได้บ่ได้ใส่แว่น บ่ได้ใส่แว่นขาเดียวมา
เดี๋ยวให้พ่อหมูจุดซะก่อนเนาะค่ะเนาะตอนนี้พ่อหมูก็ทำพิธีอ่าเบิกฤกษ์เบิกชัยทำการขอกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นแล้วเนาะค่ะเนาะอีกจักหน่อยให้พ่อหมูจุดแล้วแล้วแม่หมูสิพาเข้ามาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ รอแป๊บหนึ่งนะคะคุณผู้ชม
แป๊บเดียวครับบ่เกินสิบชั่วโมงเดี๋ยวเพิ่นฮู้จักให้
ฝาก
ตำหุงแล้วจักสี่ยกก่อน
ขี้ธูปคูเต็มพื้น
อืมพอ
ว่านนี้ที่เพิ่นให้แม่หมูมาเนาะค่ะเนาะเป็นธูป เสี่ยงทาย สองอันนี้ล่ะค่ะที่เพิ่นให้แม่หมูมา แม่หมูว่าสิจุดอยู่เกาะเขาเจ้าผัดจุดไว้แล้ว อ่า คนที่เพิ่นไปก่อนเพิ่นเพิ่นจุดไว้แล้ว จุดจุดไว้ท่าให้หมู่เบิ่งแล้วเนาะค่ะเนาะก็คือจั่งแม่หมูบอกเพิ่นจุดไว้ที่แม่หมูเข้าไปเบิ่งก็สิเป็นเลขสองเก้าสองเนาะค่ะเนาะสำหรับธูปเสี่ยงทายอยู่ที่เกาะนาคีแล้วมื้อนี้เพิ่นก็เลยบอกแล้วอั่นทางทางทางอั่นเกาะนาคีเพิ่นก็เลยแนะนำแม่หมูว่า พอดีละมื้ออื่นวันพระว่าซั่นถ้าบ่จุดอยู่นี่ก็ไปอธิษฐานขอกับเจ้าที่อยู่บ้าน แล้วก็ทำการจุดขอเพิ่นเบิ่งเด้อว่าซั่นแม่หมูก็ได้ทำตามที่เพิ่นบอกค่ะคุณผู้ชม
ครับ ครับเอ่ออย่างที่นี่ครับพ่อหมูก็คือออกแหน่ก็สิมีหวยแม่หมูหวยพ่อหมูก็สิมีหวยเซียนแต่ละหม้องกับหวยหลายสำนักที่แม่หมูไปนี่กว่าสิฮอดมื้อมันเนาะครับเนาะก็ใช้วิจารณญาณการรับชมเพราะอย่างพ่อหมูจุดมื้อนี้ก็ให้เป็นแนวทางถ้ามันตรงกับเลขสำนักใดคือตรงของพ่อหมูแม่หมูเออก็ไปพิจารณาเออเบิ่งว่าเออมันคือบ่ตัวนี้ตัวนี้จังซี่มันตัวใดมาแห้งมาเบาตัวใดเป็นตาเล่นบ่เป็นตาเล่นที่พ่อหมูเฮ็ดคลิปออกไปอยากให้ท่านผู้ชมเออไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายเบิ่งคือบ่ให้เล่นเบิดนะครับผู้ชมเนาะบ่ให้เล่นเบิดเพราะว่าก็เล่นเอาตัวมักตัวใดบ่มักเขาก็ตัดทิ่มตัดทิ่มคือของพ่อหมูนี่ล่ะตัวใดบ่มักพ่อหมูก็เอาออกก็เล่นน้อยๆมักตัวใดก็จังเล่นหลายนะครับเนาะเออบ่แม่นว่าให้เล่นเบิดเอออย่าเสียไปอย่าไปเสียหลายคำพ่อหมูน่ะเล่นเบิดแล้วเด้อท่านผู้ชมอือเข้าขึ้นเหล้าปีใหม่ปีนี้ <laughs> อย่าไปขายมัน <laughs> เล่นน้อยๆครับอย่าเฮ็ดคือพ่อหมูนิสัยพ่อหมูตะกี้บ่บนล่างก็บนเหล้าว่าซั่นก็เลย <laughs> เอาซุมื้อนี้ก็เลยเล่นน้อยลงครับเล่นเอาตัวโตมักอืมตัวที่เฮามักฟันโป๊ะโป๊ะโลดออกมาก็มันได้โลดครับผมเออเออเออเดี๋ยวก็ปีใหม่แล้วเฮาสิรับดวงรับโชคใส่ปีใหม่กันสุดคนสุดหน้าเลยครับสี่งวด สาม สี่งวดนี่ก่อนฮอดปีใหม่นี่ฟันเลยเฮารับเละรับเละโลดแต่ละตัวแต่ละตัวงวดนี้มาแรงแซงทุกโค้งนะครับเนาะเอออืมวิจารณญาณในการรับชมครับผมรับฟังเนาะอืมพอหมูก็สิเสี่ยงทายให้มื้อนี้มีล่างกับบนครับผมเนาะแม่หมูว่าจังได
ค่ะคุณผู้ชม เอาถ่าจักคราวหนึ่งเนาะค่ะเนาะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแม่หมูกับกับพ่อหมูก็ก็ก็สิเอามาสู่เบิ่งกันเนาะถามว่าเลขหลายตัวบ่มันก็หลายตัวอยู่ค่ะ คุณผู้ชม แต่พ่อหมูกับแม่หมูก็อยากหามาเป็นแนวทางคันสิท่าเอาแต่เลขเจ้าของหลายๆมันก็คือว่าล่ะเนาะเจ้าของก็บ่แม่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ่ได้อย่างรู้เบิดซุอันซุแนวซุสิ่งซุอย่างเนาะค่ะเนาะเฮาก็ก็ไปสรรหาจากสำนักนั้นมาแหน่สำนักนี้มาแหน่เพิ่นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่พึ่งทางใจให้เฮาพึ่งพาอาศัยได้เฮาก็ก็ไปขอนำเพิ่นแหน่เนาะค่ะเนาะหาเที่ยเพิ่นให้เฮาฝันดีก็บ่แน่ดอก มื้อคืนนี่แม่หมูฝัน ฝันเห็นหนอนคุณผู้ชม คุณผู้ชมตีให้แหน่ฝันว่าไปจับสังกะสีเก่ามีแต่หนอนเต็มอยู่ บัดที่นี่แม่หมูฝันว่าไปเข้าห้องน้ำ ว่าสิเข้าห้องน้ำมีกล้วยหน่วยหนึ่งลอยอยู่ในชักโครกแม่หมูก็เลยบ่เข้าโอ้ยเมื่อคืนทั้งปวดเหี่ยวทั้งแล่นหาห้องน้ำค่ะ คุณผู้ชม เดี๋ยวจักแป๊บหนึ่งเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่หมูสิพามาเบิ่งต่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะ เดี๋ยวให้ให้เห็นเป็นตนเป็นโตซะก่อนเฮาก็จังเข้ามาเบิ่งอีกทีหนึ่งเจ็ดห้าสี่กับห้าแปดสี่ว่าซั่น เห็นชัดบ่ค่ะคุณผู้ชมธูปธูปอยากเห็นบ่ค่อยชัดปานใดเด้อค่ะเด้อ เบิ่งเดี๋ยวแม่หมูสิซูมให้เบิ่ง หรือคุณผู้ชมเห็นเป็นตัวใดเห็นบ่ตรงกันกับแม่หมูหรือจังใดก็เว้าสู่แม่หมูฟังแหน่เด้อค่ะเด้อ เจ็ดห้าสี่แล้วก็ห้าแปดสี่
ตัวข้างอันข้างพี่เอ็น
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปส่องทะเบียนรถใหม่ก่อน ส่องทะเบียนรถใหม่เฮาแต่ได้มาบ่นี่ เอ้า คือกันคือกันกับเลขธูปข่อยแถวหน้าบ้านนี่นะ ทะเบียนรถใหม่ ของเสี่ยโรงน้ำแข็งนะคะ ตรงกันกับเลขธูปเป๊ะ โชคหมานร่ำรวยอยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนสวัสดีจ้า